ประเพณีเส้นโดนตาจ้า ตะปูบาดาล
แม่นั่นล่ะ
เส้นภูมิบ้าน
นั่นล่ะ
เอาเบี้ยบ่เด้
บันไดเพิ่นน่ะอีหยังเต็มบันได
เป็นปู่ตาบ้านเฮา เฮ็ดทุกปี เดือนสาม
เก็บออกจากทางบันไดลงเพิ่นเฉพาะลง
ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮา
วางบันไดนะ เรียบันไดทางทูบ กระถางธูปโอ้ได้
นี่
ทางธูปกระถางเทียนไหมวางบันไดทางขวางทางลง
ของไผ
อ๋อลงเลย
เออลงมาข้างล่างเออโอ้ยถูกต้องเลยนะ
เอาน้ำมันน้ำเก่าๆออกไปเลย
เออหลอดหลอดหลอด เหมือนกัน เอาเก่า สาม แนะนำไม่อยาก
เอาป่ะเอาป่ะ เสร็จแล้วเหรอ
นี่ เขาคือว่าท่านได้เทียน
นั่งปีตรงไหนตา ปีตรงไหนตา เอาใส่หรอ
ย่าง
มาก่อนกับจุดก่อนมาที่หลังจุดที่หลัง ไม่อยากแล้วใช้ของเก่าไป เดี๋ยวจะถ่ายอยู่เออ ถ่ายอยู่แต่มันถ่าย เอามาพอเดี๋ยวคนโบกน้ำเขาเลย
คุณนายแป๋วกำลังเตรียม คุณนายแป๋ว เอามาจะดอกอันนี้เนี่ยเอาเทียนมาดอกหนึงแน่
ยัง
เทียน บอกเจนี่สิไปพูนอีกบ่
ใช่
สาธุ สาธุ อยู่เย็นเป็นสุขหมดทุกทุกคน
เพราะว่าคันแม่นให้คนหันเขาเพราะว่ามันไปทาย
มีโชคมีลาภ
อีแถบมาเบิ่งแบบบ่มีหยังสวยไผนี่
สาธุสาธ
ว่า
ุ
เอาอันนั้นกลกับห้องลูกกลเนาะกับเขาล้างบ้านออกล้างบ้านนี่ก็เขาย้ายนี่ก็มาถาม
เรียนอยู่คนเรียน
เออได้ สาธุ